มาเถิดเราพี่น้องขาวน้ำเงิน มาสรรเสริญดาราที่สดใส เพิ่มพูนเกียรติยศอันอำไพ ผดุงไว้ซึ่งขวัญใจชาวประชา นามดาราวิสุทธิ์แสนล้ำเลิศ เกียรติบรรเจิดล้ำเด่นการศึกษา ประเทืองวิทย์ประสิทธิ์ธรรมจัญญา มุ่งนำพาเหล่าเด็กไทยให้เจริญ ลูกดารา ลูกดารา ร่วมใจกันมา ช่วยจรรโลงดาราเรื่อยไป
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรพันธ์ตรงสุวรรณ รับหน้าที่เป็นพิธีกรที่จะพาทุกท่านไปรับชมกับบรรยากาศงาน วันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนดาราสมุทรครบรอบ แปดสิบหก ปีกันค่ะ ซึ่งงานนะคะจะจัดออกเป็น สอง วันด้วยกันค่ะ โดยวันแรกจะเป็นพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา พิธีกรรมทางคริสตศาสนา และพิธีบูชาขอบพระคุณค่ะ และวันถัดมานะคะจะเป็นภาคกิจกรรมรื่นเริงที่จะส่งเสริมให้นักเรียนกล้าแสดงออกในทางที่ดี มีความรักต่อสถาบันทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน เน้นให้นักเรียนและผู้ปกครองมีส่วนร่วมในกิจกรรม และเป็นสื่อความสัมพันธ์อันดีระหว่าง ครอบครัวโรงเรียนและชุมชนค่ะ โดยในวันนี้นะคะ เราจะมีพิธีกรภาคสนามทั้งสองคนที่จะพาทุกท่านไปรับชมกับบรรยากาศภายในงานค่ะ ก่อนอื่นเลยเราไปพบกับคุณธนกรพิธีกรภาคสนามคนแรกของเรากันเลยค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมกระผมนายธนกรพรหมมีนะครับผมรับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามนะผมในงานวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนดาราสมุทรศรีราชาของเรานะครับผมสำหรับในปีนี้นะครับผมครบรอบปีที่ แปดสิบหก นะครับผมแล้วก็ในวันนี้นะครับผมเป็นวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะครับผมเป็นพิธีกรรมทางศาสนานะครับผมขณะนี้เราอยู่กันที่ศาลารวมใจต้านภัยยาเสพติดนะครับผม
ครับและในขณะนี้นะครับ
แล้วก็ในวันนี้นะครับผมเป็นพิธีทางศาสนาทั้งสองศาสนาเลยนะครับผมคือศาสนาพุทธแล้วก็ศาสนาคริสต์นะครับผม
คณะพระสงฆ์ทั้งยี่สิบสองรูปนะครับ จากวัดในอำเภอศรีราชานะครับและ
ตอนนี้เราทำพิธีศาสนาพุทธกันนะครับผมเดี๋ยวเรารับชมภาพบรรยากาศภายในกันได้เลยนะครับผม
จำนวน คุณพ่อสมพงษ์
ให้รุ่งเรือง เฟื่องฟุ้งอำไพ ขอไว้ใจดาราเจริญชโย เกียรติวินัยและคุณงามความดี ดารามีไพบูลย์สุดจะไข การกีฬาลือเรื่องฟูเฟื่องไป ไม่มีใครอ่อนมาเทียบหรือเปรียบปาน น้ำเงินขาวแพรวพราวบริสุทธิ์ ประเสริฐสุด ธงชัยแห่งสภา
เมื่อสักครู่นะครับผมหลังจากที่เราไปรับชมกับภาพบรรยากาศพิธีกรรมของศาสนาพุทธแล้วนะครับผมเราไปรับชมกับภาพบรรยากาศพิธีกรรมทางศาสนาคริสต์นะครับผมซึ่งเป็นพิธีบูชาขอบพระคุณเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนดาราสมุทรศรีราชาครบรอบปีที่ แปดสิบหก นะครับผมเราไปรับชมกับภาพบรรยากาศพร้อมกันเลยครับ
ตลอดกาลด้วยศักดิ์ศรีความมีชัย ลูกดารา ลูกดารา ร่วมใจกันมา ช่วยจำลองดาราเรื่อยไป ให้รุ่งเรือง ให้รุ่งเรืองเฟื่องฟุ้งอำไพ ขอไว้ใจดาราเจริญชโย
ขณะนี้นะครับผมเราอยู่กันในพิธีกรรมทางศาสนาคริสต์แล้วนะครับและในวันนี้เรามีคุณพ่อวรวุฒิมหาซึ่งเป็นรองอธิการบ้านเนรพระหฤทัยศรีราชามาเป็นประธานในพิธีนะครับร่วมกับคุณพ่อชาติชายพงศิริผู้ลงนามแทนผู้รับใบอนุญาตและผู้อำนวยการโรงเรียนดาราสมุทรศรีราชานะครับผมคุณพ่อสุทธิพงศ์สุสำราญผู้จัดการโรงเรียนดาราสมุทรศรีราชาและคุณพ่อสมชายเกษีอธิการบ้านเนรพระหฤทัยศรีราชาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับผมและไปรับชมภาพบรรยากาศในพิธีด้านในกันเลยครับผมเราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ
เราพี่น้องรวมธงขาวน้ำเงิน จะเผชิญทุกอย่างเพื่อสร้างสรรค์ ให้ดารารุดหน้าทุกวี่วัน เป็นมิ่งขวัญอีกพลังฉันมากมี จักชูเชิดให้เหมือนดวงชีวา เทิดบูชาให้เจ้าดับเรืองศักดิ์ศรี ให้ยิ่งวันยิ่งจำรูนพูนทวี ชั่วชีวีจะเรียกขานนามดารา ลูกดารา ลูกดารา ร่วมใจกันมา ช่วยจำลองดาราเรื่อยไป ให้รุ่งเรือง ให้รุ่งเรืองเฟื่องฟุ้งอำไพ ขอไว้ใจดาราเจริญชโย ลูกดารา ลูกดารา ร่วมใจกันมา ช่วย
สำหรับในขณะนี้นะครับผมพิธีกรรมทางศาสนานะครับผมได้เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทั้งพิธีกรรมทางศาสนาพุทธแล้วก็ศาสนาคริสต์นะครับผมเดี๋ยวในวันพรุ่งนี้นะผมเรายังมีกิจกรรมอีกหนึ่งวันนะครับผมเดี๋ยวเราไปพบกับพิธีกรในรายการของเราเลยนะครับผมคุณอรพันธ์นะครับผมผมขอส่งต่อให้กับคุณอรพันธ์เลยนะครับ
ขอบคุณคุณธนากรค่ะ หลังจากรับชมพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา พิธีบูชาขอบพระคุณโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนดาราสมุทรครบรอบ แปดสิบหก ปีกันไปแล้วนะคะลำดับต่อไปจะพาทุกท่านไปรับชมกับบรรยากาศภาคกิจกรรมรื่นเริงของงานวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนดาราสมุทรครบรอบ แปดสิบหก ปีกันค่ะ กับพิธีกรภาคสนามของเราน้องต้นน้ำนั่นเองค่ะ เราไปพบกับน้องต้นน้ำกันเลยค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวต้นน้ำตรีบรรจศิลป์รับหน้าที่เป็นพิธีกรภาคสนามในกิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนา โรงเรียนดาราสมุทรศรีราชาครบรอบ แปดสิบหก ปีค่ะ ตอนนี้เรามาชมบรรยากาศภาคกิจกรรมรื่นเริงบริเวณเวทีศาลารวมใจกันนะคะ พบกับการบรรเลงเพลงจากวงดุริยางค์โรงเรียนดาราสมุทรศรีราชา และในงานในวันนี้นะคะ เรายังได้รับเกียรติจากพระสังฆราชซินวีโอสิริพงษ์จรัสศรีประมุขสังฆมณฑลจันทบุรีให้เกียรติมาเป็นประธานเปิดงานในวันนี้อีกด้วยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะได้รับชมการแสดงจากนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นเนอร์เซอรี่ไปจนถึงมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวนทั้งสิ้น สิบห้า ชุดการแสดงกันเลยทีเดียวค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้ได้เวลาเริ่มงานกันแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมบรรยากาศในงานกันเลยค่ะ
มาเถิดเราพี่น้องเขาน้ำเงิน มาสรรเสริญดาราที่สดใส เพิ่มพูนเกียรติยศอันอำไพ ผดุงไว้ซึ่งขวัญใจชาวประชา นามดาราวิสุทธิ์แสนล้ำเลิศ เกียรติบรรเจิดล้ำเด่นการศึกษา ประเทืองวิทย์ประสิทธิ์คำจัญญา มุ่งนำพาเหล่าเด็กไทยให้เจริญ ลูกดารา ลูกดารา ร่วมใจกันมา ช่วยจรรโลงดาราเรื่อยไป ให้รุ่งเรือง ให้รุ่งเรื่อง ให้รุ่งเรื่องเฟื่องฟุ้งอำไพ ขอไว้ใจดาราเจริญชโย เกียรติวินัยและคุณงามความดี ดารามีไพบูลย์สุดจะไข การกีฬาลือเรื่องฟูเฟื่องไป ไม่มีใครอ่อนมาเทียบหรือเปรียบปาน น้ำเงินาวพระพระบริสุทธิ์ ประเสริฐสุด ธงชัยแห่งสถาน เป็นมงคลพาใจให้ชื่นบาน ตลอดกาลด้วยศักดิ์ศรีความมีชัย
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บริเวณเวทีเล็กข้างสนามฟุตบอลค่ะ รับชมการแสดงความสามารถของนักเรียนไม่ว่าจะเป็นการร้องหรือว่าการเต้น และนอกจากการแสดงแล้วนะคะ ที่บริเวณโรงอาหารอาคารศูนย์สรรพปัญญา เรายังมีซุ้มอาหารไว้ให้บริการผู้เข้าร่วมงานทุกท่านอีกด้วยค่ะ โดยสามารถนำคูปองไปแลกน้ำและอาหารได้นะคะ ในบริเวณสนามฟุตบอลนะคะ เราจะได้เห็นภาพบรรยากาศของผู้ปกครองที่มาปูเสื่อนั่งทานอาหารพร้อมไปกับรับชมการแสดงความสามารถของเด็กๆค่ะ หรืออาจจะเป็นศิษย์เก่าที่มาพบปะสังสรรค์พูดคุยกัน ต้องบอกเลยว่าเป็นภาพที่เห็นแล้วอบอุ่นมากๆเลยทีเดียวค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ
ลูกดารา ลูกดารา ร่วมใจกันมา ช่วยจำลองดาราเรื่อยไป ให้รุ่งเรือง ให้รุ่งเรือง เฟื่องฟุ้งอำไพ ขอไว้ใจดาราเจริญชัยโย เราพี่น้องรวมธงขาวน้ำเงิน จะเผชิญทุกอย่างเพื่อสร้างสรรค์ ให้ดารารุดหน้าทุกวี่วัน เป็นมิ่งขวัญอีกพลังฉันมากมี จักชูเชิดให้เหมือนดวงชีวา เทิดบูชาพระจักรเรืองศักดิ์ศรี ให้ยิ่งวันยิ่งจำรูนพูนทวี ชั่วชีวีจะเรียกขานนามดารา ลูกดารา ลูกดารา ร่วมใจกันมา ช่วยจำลองดาราเรื่อยไป ให้รุ่งเรือง ให้รุ่งเรืองเฟื่องฟุ้งอำไพ ขอไว้ใจดาราเจริญชัยโย ลูกดารา ลูกดารา ร่วมใจกันมา ช่วยจำลองดาราเรื่อยไป
หลังจากที่เราได้ไปรับชมบรรยากาศภายในงานกันแล้วนะคะ เรามารับฟังความคิดเห็น ความรู้สึก และความประทับใจของผู้เข้าร่วมงานกันค่ะ ว่ามีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ ที่ได้มาเข้าร่วมงานวันคล้ายวันสถาปนา โรงเรียนดาราสมุทรครบรอบ แปดสิบหก ปีในวันนี้ และความประทับใจที่ผ่านมาที่ได้รับจากโรงเรียนดาราสมุทรค่ะ จะเป็นยังไงเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ
รู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับ ที่ได้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้จัดขึ้น เพราะว่าเราก็จะได้เดินกับเพื่อนได้มีความสุขกับเพื่อนได้ร่วมงานกับเพื่อนนะครับ เพราะงานดีๆแบบเนี้ยไม่ได้มีมานานมากแล้วนะครับ ก็เลยรู้สึกดีใจที่มีกิจกรรมนี้ขึ้นครับ ความประทับใจของผมนะครับ คือการที่กิจกรรมเนี่ยมี การแสดงที่จัดโดยนักเรียนเองนะครับทำให้แสดงถึงศักยภาพของนักเรียนทุกคนในสถาบันนี้ครับแล้วกิจกรรมดีๆแบบเนี้ยนานๆทีจะมีครั้งนะครับเพราะว่าเนื่องจากหยุดโควิดไปประมาณ สองถึงสาม กว่าปีได้ทำให้กิจกรรมแบบเนี้ยไม่ค่อยมีครับซึ่งการกลับมามีอีกครั้งเนี่ยก็ทำให้พวกผมแบบมีความสุขมากครับเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่ดีแล้วก็ สร้างความคิดสร้างสรรค์ให้แก่นักเรียนทุกคนครับ
รู้สึกว่างานนี้มีประโยชน์มากๆนะครับทำให้ได้ฝึกทักษะของดนตรี แล้วก็ทำให้เด็กได้แสดงฝีมือด้วยครับ
ผมรู้สึกมีความสุขมากครับ เพราะว่าได้เจอเพื่อนๆเก่าๆที่ไม่ได้เจอกันมานาน แล้วก็ได้เล่นดนตรีด้วยครับผม
รู้สึกมีความสุขมากครับ เป็นกิจกรรมที่เอ่อทำให้ได้เจอกับเพื่อนที่เคยศึกษาในโรงเรียนนี้นะครับ ทั้งที่ออกไปแล้วหรือว่ายังเรียนอยู่นะครับ วันนี้ก็ได้มาเจอกันครบเลย
สนุกมากค่ะ สุดยอด เพิ่งรู้ว่าเพื่อนตัวเองมีความสามารถขนาดนี้
สนุกครับสนุก
ผมประทับใจในการแสดงของทุกๆคนมากเลยครับ มีอาหารหลากหลาย แล้วก็มีการแสดงที่น่าสนใจมากเลยครับ
มีความรู้สึกดีครับ ได้เจอครูเก่าๆครับ แล้วก็ได้เจอเพื่อนเก่าๆครับ รู้สึกดีครับที่ได้เรียนโรงเรียนนี้ครับ แล้วก็ รู้สึกรักรักรักเหมือนเดิมครับ
ก็รู้สึกประทับใจมากครับที่ได้กลับมาโรงเรียนเก่าครับที่เคยเรียน ประมาณสิบกว่าปีครับผมก็ คิดถึงครับผมคิดถึงโรงเรียนนี้มากครับผม
รู้สึกประทับใจมากครับที่ได้กลับมาในงานวันคล้ายวันสถาปนาของโรงเรียนดาราสมุทรนะครับ เพราะว่าโรงเรียนนี้ไม่ได้จัดสถาปนามาเกือบ สอง ปีแล้วด้วยการแพร่ระบาดของโควิด ซึ่งทำให้ผมรู้สึกว่าประทับใจมากครับที่ได้กลับมาทำให้ผมได้เจอเพื่อน เจอรุ่นพี่ เจอศิษย์เก่าหลาย ๆ ท่านและได้เจอคุณครู ให้ผมรู้สึกว่ามีความสนุกสนานที่ได้มาร่วมงานนี้ แล้วก็ทำให้ได้เห็นบรรยากาศเก่าๆที่ไม่ได้เห็นไปประมาณเกือบ สอง ปีครับทำให้ผมรู้สึกมีความสุขมากๆเลยครับกับงานนี้และอยากจะกลับมาที่นี่ในทุกๆ ปีเลยครับขอบคุณครับ
ค่ะก็ที่มาวันนี้รู้สึกว่าเออมีความสนุกสนานนะคะ แล้วก็ รู้สึกดีอบอุ่น
กิจกรรมครั้งนี้เป็นกิจกรรมที่ห่างหายไป สอง ปีเนาะแล้วก็กลับมาจัดใหม่ ซึ่ง ก็เป็นกิจกรรมที่ดีให้กับน้องๆนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจัดงานได้โอเคมากเลยค่ะ ผู้ปกครองให้การสนับสนุนเด็กๆก็มีความสุขนะคะ เห็นภาพที่น้องๆเขามาเล่นกับเพื่อน มาทำกิจกรรมกับเพื่อนนะคะ ก็เป็นกิจกรรมดีๆที่ทางโรงเรียนดาราสมุทรจัดให้ค่ะ ความประทับใจ ก็ น่าจะเป็นเวทีตรงกลางนี้แหละค่ะที่เปิดโอกาสให้น้องๆที่มีความสามารถนะคะขึ้นมาแสดง ก็เป็นกิจกรรมดีๆค่ะ ขอให้สนับสนุนกิจกรรมนี้ต่อไปค่ะ
วันนี้คุณแม่ได้มาร่วมงานรู้สึกประทับใจ อาหารอร่อย การแสดงก็สุดยอดเลยค่ะ แล้วก็ รู้สึกรู้สึกบรรยากาศดีขึ้น เพราะว่ามีโควิดเนาะ พอมีโควิดแล้วก็ เอ่อจะไม่มีงานครื้นเครงแต่พอพอมามีงานครื้นเครงแบบนี้รู้สึกเอ่อประทับใจ
ก็วันนี้รู้สึกอ่ารู้สึกดีมากเลยบรรยากาศ อ่าอบอุ่นมากนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ดีอ่าได้เห็น ความสามารถของนักเรียนหลาย ๆ รูปแบบนะทั้งการแสดงบนเวทีใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็เป็นของม หก แล้วก็บนเวทีเล็กด้านล่างก็มีนักเรียนระดับชั้นต่างๆ ได้มาแสดงความสามารถตัวเองนะครับ อย่างสร้างสรรค์บนเวทีเล็กนะครับ โดยเฉพาะความสามารถด้านดนตรีและการแสดงอะไรเนี่ยก็ถือว่าอ่าเป็นความประทับใจที่เออบรรยากาศในโรงเรียนได้ได้กลับมาหลังจากหยุดไปสองปีครับ แล้วก็การร่วมมือของครูทุกๆ คนที่ช่วยให้งานนี้สำเร็จลุล่วงได้ดีครับและนักเรียนก็มาร่วมงานกันได้อย่างอ่ามากมายเลยนะครับครับ ก็สำหรับผมความประทับใจคืออ่าผมได้เรียนที่นี่มาตั้งแต่เด็กนะครับตั้งแต่อนุบาลถึงม หก ก็รู้สึกผูกพันเป็นพิเศษนะครับ ก็จะเติบโตมากับกาลเวลาของโรงเรียนดาหมุดตั้งตั้งแต่แรกเข้ามาเลย ก็ประทับใจใน ความเอาใจใส่ของคุณครูนะครับ แต่ละท่านที่ดูแลสั่งสอนอบรมสั่งสอนมาจน <coughs> จนบางท่านก็เกษียณออกไปแล้ว บางท่านก็ยังอยู่แล้วก็เป็นครูด้วยกัน ก็โรงเรียนดาราหมุดได้ให้ อ่าทั้งความรู้การศึกษาแล้วก็ระเบียบวินัยอะไรต่างๆนะครับ เพื่อให้เรา เติบโตไปเป็นอ่าผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพในสังคมนะครับ ก็โอกาสนี้ก็อยากขอบคุณโรงเรียนดาราสมุทรนะครับ ขอบคุณผู้บริหารและคณะครูทุกๆท่านนะครับ ที่อ่าช่วยกันสร้างสรรค์โรงเรียนของเราให้เติบโตมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
รู้สึก ยินดีกับในการจัดงานหลังจากที่ห่างหายไปตรงนี้นะแล้วก็เชื่อว่านักเรียนทุกๆคนมีความสุขนะโดยส่วนใหญ่มีความสุขแล้วก็รู้สึกนะถึงบรรยากาศเดิมๆที่ได้กลับมานะในการที่เราได้มีโอกาสมา ร่วมนับบันเทิงร่วมนับในการชมการแสดงและความสามารถต่างๆนะครับของนักเรียนก็นะครับขออวยพรเนอะวัน แปดสิบหก ปีดาราสมุทรให้เจริญรุ่งเรืองตลอดไปครับผมขอบคุณครับ
ความรู้สึกสำหรับงานสถาปนาในครบรอบ แปดสิบหก ปีปีนี้ค่อนข้างจะคึกคักถึงแม้ว่าก่อนวันงานเนี่ยนะครับเจอสภาพอากาศที่เราค่อนข้างจะหนักใจ และก็มีความกังวลคิดว่าน่าจะเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ แม่พระองค์ประธรรมของโรงเรียนนะครับช่วยให้งานวันนี้ ผ่านพ้นไปด้วยดีแล้วก็ งานเนี่ย เราจะเห็นความสามารถของนักเรียนหลากหลาย นะครับไม่ว่าจะเป็นเวทีใหญ่ซึ่งเป็นการแสดงของนักเรียนตั้งแต่ระดับเนอร์เซอรี่จนถึงมัธยมปลาย นะครับแล้วก็การแสดง ความสามารถด้านดนตรี ขับร้องเต้น ของนักเรียนในแต่ละกลุ่มแต่ละระดับเนี่ยก็มีหลากหลายในเวทีข้างสนามฟุตบอล อันนี้ก็ขอ ชื่นชมในความสามารถของเด็กๆที่ได้แสดงออกมีเวทีที่ได้แสดงออกและก็ ส่งเสริมกับแนวความคิดของผู้บริหารว่า โรงเรียน ส่งเสริมให้เด็กเป็นคนดี นะครับก็โอกาสที่โรงเรียนครบรอบ แปดสิบหก ปี ก็ขอให้โรงเรียนของเรานั้นนะครับมีความมั่นคงมีความเจริญก้าวหน้า และก้าวหน้าตลอดไป
ก็วันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนดาราสมุทรปีที่ แปดสิบหก ครับก็ผ่านพ้นไปด้วยดี ด้วยความร่วมมือและความรับผิดชอบของบรรดาคณะครูนักเรียนทุกคนที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมนี้รวมทั้งท่านผู้ปกครองที่ให้เกียรติกับทางโรงเรียนมาร่วมกิจกรรมกันเป็นจำนวนมากเนื่องจากสภาพภูมิอากาศที่อาจเปลี่ยนแปลงไป ทำให้บรรยากาศของเราอาจจะกลางสนามเนี่ยจะลดลดลงไปบ้าง แต่ก็ด้วยความตั้งใจของเด็กๆที่แสดงบนเวทีทำให้เรามีความสุข มีความสนุกนะครับแล้ววันนี้ก็ดินฟ้าอากาศก็เป็นใจสำหรับเรา ก็ขอขอบคุณ ท่านผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ทุกคน ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าปีหน้า เราก็จะได้เจอกันในบรรยากาศดีๆแบบนี้เอง คุณพ่อได้พบคุณพ่อเด็กๆคุณพ่อคุณแม่หลายท่านก็บอกว่างานวันนี้สนุกมากก็ยกความดีให้กับเด็กๆทุกคนที่เป็นนักแสดงยกความดีให้กับผู้ปกครองทุกคนที่มีส่วนร่วมคุณครูทุกท่านที่ได้เตรียมการและสนับสนุนกิจกรรมนี้ให้ผ่านพ้นไปด้วยดีขอบคุณพระที่ให้วันนี้เป็นแบบนี้ และเราก็จะทำหน้าที่เป็นคนดีด้วยกิจกรรมต่างๆในโรงเรียนดาราสมุทรของเราต่อไปขอพระเจ้าตอบแทนน้ำใจดีของทุกๆท่านไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากได้รับชมรับฟังความรู้สึกความประทับใจจากทุกท่านไปแล้ว แปดสิบหก ปีชุมชนแห่งการศึกษา โรงเรียนดาราสมุทรศรีราชา ส่งเสริมให้ความดีหมุนรอบทุกกิจกรรม พร้อมให้ทุกท่านเรียนรู้ความสำเร็จอย่างมีคุณภาพ สร้างโอกาสสร้างฝันด้วยการศึกษา สร้างคนดีคนเก่งตามอัตลักษณ์โรงเรียนดาราสมุทร รัก เมตตา รับใช้ ซื่อสัตย์ พอเพียง เพื่อสร้างพลเมืองที่ดีสู่สังคมอย่างยั่งยืนค่ะ แล้วโรงเรียนดาราสมุทรไม่ได้เป็นเพียงแหล่งเรียนรู้ที่สร้างคนดีคนเก่งเท่านั้นนะคะ โรงเรียนดาราสมุทรยังเป็นแหล่งเรียนรู้ ที่สร้างทั้งความทรงจำและความประทับใจให้กับศิษย์เก่าที่จบไปแล้วมากมายอีกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้นน้ำต้องขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณน้องต้นน้ำค่ะ แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมงานวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนดาราสมุทรครบรอบ แปดสิบหก ปีค่ะ ในครั้งหน้าเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปพบกับกิจกรรมดีๆแบบไหนในโรงเรียนอย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะคะ เพราะโรงเรียนดาราสมุทรส่งเสริมให้ความดีหมุนรอบทุกกิจกรรมค่ะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม YouTube Facebook และ TikTok โรงเรียนกันด้วยนะคะ ในวันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ